Ken Hiran Ken Hiran ปาแอล ปาแอล
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ลำปางนะครับ สถานีรถไฟลำปางนะวันนี้จะพาเพื่อนๆไปแอวลำปางกันนะครับจะไปแอวที่ไหนพ่องนะครับ เดี๋ยวติดตามผมนะครับตามเลยผมมาเลยครับผมไปครับ
นี่คือสถานที่แรกนะครับที่จะพาเพื่อนๆมาแอวกันนะครับ นี่คือบริเวณหน้าวัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ วิวสวยงามนะครับ น่ามาเที่ยวชมมากเลยนะครับ นี่คือบริเวณหน้าวัดนะครับ อยู่ปากทางเข้าเนาะ จะมีทางเข้าแล้วก็มีการตกแต่งนะครับ ศิลปะแบบล้านนาเฮานะครับผม สถานที่สวยงามมากครับ คือทางเดินขึ้นนะครับ พระธาตุนะครับผม ก็จะมีซุ้มประตูที่เก่าแก่และสวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ เดินขึ้นไปแอลพอด้านในกันครับผม เราเข้ามาพอด้านในก็มีความสวยงามวิจิตรการตาดีนะครับ เอ่อ ก็มีโอกาสได้มาแอวชมพอความงามของเปิ้นเนาะ ศิลปะงดงามมากเลยครับ นี่คือซุ้มประตูด้านหน้าของวัดนะครับผม ผมถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหนครับ แต่ละจุดแต่ละสถานที่สวยงามน่าอนุรักษ์ไว้ขนาดเลยนะครับผม มีหลายจุดมีหลายสถานที่เนาะ ผมก็บ่สันทัดตะใดนะครับ ว่าที่นั่นที่ไหนเป็นที่ไหนนะครับ มีชื่อว่าจะใดพ่องนะครับ เพียงแค่ถ่ายภาพสวยๆวิวงามๆมาให้เพื่อนได้พอกันนะครับ ได้อู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับที่ผิดพลาดไปต้องขออภัยด้วยนะครับผม เพราะบางสิ่งบางอย่างผมก็บ่มีประสบการณ์หรือบ่มีความรู้นะครับผม เพียงแค่อยากได้ถ่ายภาพสวยๆวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ แต่ละสถานที่นั้นก็ดูงดงามแปลกตา ก็ดีใจนะครับที่ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสมาแอวชมความงามเนาะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะครับ ก็ลองแวะมาแอวกันดูนะครับ วัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ อยู่ในอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะครับผม สวยงามแต๊ๆเลยครับ นี่คือต้นบะขามนะครับ อายุ สองร้อย ปีนะครับ ทางเดินภายในวัดก็ดูร่มรื่นเย็นสบายดีครับผม มากินลมชมวิวนะครับ สวยงามมากเลยครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ภายนอกวัดหรือภายหน้าวัดนะครับ ถ่ายมาจากมุมสูงนะครับ วิวสวยงามมากครับ มีรถม้านะครับพร้อมบริการนะครับเพื่อเพื่อนๆนะครับ ได้ขี่รถม้ารอบจังหวัดลำปางนะครับ บริเวณหน้าวัดหรือภายนอกนะฮะจะมีร้านค้านะครับต่างๆนะครับให้เราได้จับจ่ายกันนะครับ สำหรับคลิปนี้คงจะพอกันแค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ ว่าจะพาเพื่อนๆไปแอวไหนนะครับ ในจังหวัดลำปางเห็นนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ